ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองเมืองสุดแปลกกับเกมกับเกมโอไฮโอโกแบบ <laughs> เออเอาไหมโอเค ยินดีต้อนรับทุกคนเข้ามากับรายการเมืองสุดแปลกณโอไฮโอใน อี พี สองนะทุกคน อี พี แรกที่ลงไป โอ้โห กระแสตอบรับแย่มาก วันนี้เราจะมาต่อ อี พี สอง อี พี ที่แล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย เดี๋ยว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 มันคืออะไรเนี่ย เดี๋ยว เอ้ยไอ้นี่มันเหมือนออกแฟลชไดรฟ์อ่ะ ไม่ใช่แฟลชไดรฟ์ What ที วี เฮ้ย ดูทีวีได้ด้วย เฮ้ย คุณคุณนั่นน่ะอานาคิริวกับริชี่หรือเปล่า อ้าว เปลี่ยนเป็นสีเลย อ่ะ แกร็บ น่าจะต้องเอามาใส่ในเครื่องอะไรสักอย่างหน้าทีวี หรือเปล่านะ ไม่รู้อ่ะ อืม เดี๋ยวลองหาดูก่อน มันต้องทำยังไง enter อะไรนี่ enter อ่ะใส่นี่เปล่า เฮ้ย เฮ้ยแท็กซี่ ทุกคนเห็นหรือเปล่า มันเขียนคำว่าเฮ้ยแท็กซี่ หรือว่ามันจะเป็นสูตร สูตรลับหรือเปล่า ใช่ไหม สูตรลับใช่ไหม H E Y T A X Y ลองแชท เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันเขียนว่าอะไรนะ ลืมแล้วว่า อ๋อ I ตัว I เฮ้ย แท็กซี่ ว้าว เฮ้ย เฮ้ย เสกรถเลย เฮ้ย เจ๋ง โอ้โห ดู
แมงวัน
<laughs> ตกใจแมงวัน โอ้โห สุดยอด เสกรถ อ่ะอ่ะอ่ะเสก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 โอ้โห อะไรกันเนี่ย มันเกิดขึ้นได้อย่างไรกัน โห โอ้โห แหลก แหลกละ เดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อน ไม่มีรถที่แบบเจ๋งๆ โอ้ย ตกใจ โอเค และนี่ก็คือรถซูชิ อืม รถซูชิ อืม อ่ะ เสกไป เสก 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 โอ้ ขี้เกียจเสกละ แหลก โอ้ย โอ้โห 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 แหลก และนี่คือกองทัพสุดยอดรถ ที่ อื้อหือ แหลกสุดๆ เนี่ยมองด้านนี้คือแบบลื่นๆ มองด้านนี้คือ อื้อหือ อื้อหือ เกิดอะไรขึ้นอยู่ๆโอ้แหลก แหลกไม่ไหวละ โอ้แหลก ทำลายทิ้งเออ แหลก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 โอ้ย แหลกไม่ไหวแล้ว โอ้โห โอ้โหแหลกอือหือ โอ้โห นี่มันอะไร โอ้โห โอ้โห อะไรกันเนี่ยโอ้ โอ้โอ้โหแหลกโอ้ย แหลกแหลกแหลกเฮ้ยมีเฮลิคอปเตอร์ด้วย โอ้ ไม่น่าเลย เฮ้ยมันมีเฮลิคอปเตอร์ด้วย โอ้ย นี่มันอะไรกันฉนวนระเบิดขนาดยักษ์หรือว่านิวเคลียร์หรือว่าอะไรกันแน่ โอ้โห อือหือ แหลก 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 แหลกโอ้แหลก โอ้ โอ้แหลก โอ้ โอ้ โอ้หยุดก่อน โอ้ โอ้แหลก โอ้อะไรมันจะแหลกขนาดนี้ โอ้โหยังไม่หยุดโอ้ โอ้ เอว Help me please โอ้ โอ้ ไม่ว่าแล้วเมนเมนูก่อน ไม่ได้ไม่ได้หนีกับเมนูเพราะตำรวจนะหนีกับเมนูเพราะ แหลกมาก โอ้ ไอโฆษณาด้านบนน่าอะไรนะ โอเค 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 โอเคกลับสู่สภาวะปกติ เออสุดสุดเลยเมื่อกี้ อ่ะเดี๋ยวรอบนี้ เสียงนิดเดียวพอ H E Y T A X I เราต้องการรถที่มันเทพเทพโหดๆตึงๆอลังการ ค่อยๆ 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 ค่อยๆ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  ค่อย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  โอ้โห อันนี้ไม่น่าค่อยแล้วล่ะ ยังไม่ได้รถอะไรที่มันเจ๋งๆเลยนะ มีแต่รถอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห โอเคนะ ใครที่มาอยู่ ใครที่อยู่หมู่บ้านแห่งรูทนะ สามารถมารับรถฟรีได้ จำกัดเพียง หนึ่ง สอง สาม ไม่ต้องนับ เอาไปว่าใคร โอเค เราได้รับผู้โชคดีคนที่หนึ่งแล้ว เรา เราจะทำการเอารถไปแจกเขา เพื่อน นายได้รถอ่ะ อ่ะ
ไม่แจก เอ็ม พี ซี
เฮ้ย เฮ้ย จะเก็บเงินแป๊บนึง แป๊บนะเพื่อน แป๊บนึง แป๊บนึง อ่ะ เอาไปเลย อ่ะ โอม เรียบร้อย ครับ โอเค เออ คุณตำรวจ คุณอยากได้รถฟรีไหมฮัลโหล คุณอยากได้รถฟรีไหม คุณตำรวจ คุณตำรวจ คุณอยากได้รถฟรีไหม นี่ไง คุณตำรวจ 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 คุณตำรวจ
จะแปลกๆนะสงกรานต์
อย่า อย่า เฮ้ย ตำรวจไม่ตอบทุกคน ไอ้ดิโดนอะไรเนี่ย โดนอะไรเพื่อน หยิบได้ด้วย เฮ้ยแย่แล้วไม่ได้การแล้วไม่ได้การแล้วเราจับส่งโรงพยาบาล นี่อืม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 
แดงมั่ว มั่วมากเลย
ขออภัยอืม
มามาโปปิโซ
ปาบเข้าให้ปาบเข้าให้
มาโปปิโซ
ปาบเข้าให้โยนลงน้ำ ฟิวเอาไม่ลงเหรอลงไปสิ อืมอากาศยิ่งร้อนๆอยู่ลงลงว่ายน้ำเลยเพื่อนอืมนั่นแหละดีมากบาย
มาโปปิโซ อามาโปปิโซอืออาอืออือ อะไรอ่ะ
อะไรกันนี่ What โอเค ได้รถดี ซุปก้อน <laughs> ไม่เคยถามว่าเคยซื้อไหมไม่อ่ะ อืมจบ แงนอืมไม่ทันเฮ้ย เลี้ยวทำไมเลี้ยวทำไม หวัดดีเพื่อนรถสีขาวมันก็เลยน่าจะเลี้ยว เลี้ยวมาทำอะไรโอ้ย เฮ้ยรถพยาบาลรถพยาบาลรถพยาบาล รถพยาบาลจะไปดูดพักใช่ไหมเดี๋ยวผมพาไป ตูมเฮ้ย มันยังอยู่อีกเหรอ ไอ้นี่มันยังอยู่อีกเหรอเนี่ย
แบเอาอันนั้นให้ได้หน่อยได้ไหม
ฮะ
เอาเออดินสอ
A N T D U D E ป๊อกโอเค
ดินสอให้หน่อย
เอาไปสิไปเอาสิ
เอาให้หน่อย
เดี๋ยวเว้ยปกติมันจะมีเงินมาล่อแล้วนะทำไมรอบนี้มันไม่มีแล้วเนี่ย
อัปเดตใหม่ยังไง
อืมอืม อืมหวัดดี อืม อืม อืมเก็บ อืมเจ็ดร้อยอืม อืม อืมแปดร้อย วู้ เดี๋ยวไปเอารถก่อน เดี๋ยวยกเลิก อือหือเขาขับอะไรของเขาเขาเนี่ย ทุ่ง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 ซาโฮระ ทุ่ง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 ซาโฮระ
อะไรอ่ะ
กระโดดเหยียบรถปับแอะ
เราคือมนุษย์เหล็ก
อืมอืมเราคือมนุษย์เหล็กสามารถยกเอา เอออ่ะโอ้ยช่วยด้วย เฮ้ยอ่า อ่า อ่า บัดดี้คุณใช่เพื่อนของคุณตั้งฟอร์วัชชิงหรือเปล่าอืมอ่ะ ไม่มีใครคุยกับเราเลย <laughs> เมืองนี้นี่มันเมืองอะไรกันเนี่ยโอ้ยรถขาว มานี่เพื่อนอึ๊บโอ้โห ไม่ช่วยเราเลยเลย เฮ้ยรถพยาบาลรถพยาบาลเพื่อนขอขึ้นหน่อยอัด โอ้โหรถพยาบาลจริงปะเนี่ยโอ้โห
รถพยาบาลมั่วมากเลย
รถพยาบาลจริงปะเนี่ย โอ้โห พี่ครับ
ระวัง
ไม่ไว้ใจแล้วตัวละครในเกมนี้เนี่ยโอ้โหเด้งด้วยหืม หืม หืมเพื่อน นี่ตบเลย เอ๊ะรู้สึกว่าแขนเรา แขนเราโอเค รู้สึกว่ารถรถเทพจะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงก้อนหินตรงนั้น ทำไมนะทำไมนะ ทำไมนอทำไมนอ เอ๊ะปกติมันต้องมีรถอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ เอ๊ะหรือว่าตรงนู้น เอ๊ะ ปกติมันควรจะอยู่ตรงนี้นี่เอ๊ะ เอ๊ะ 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 ยังไงกันเนี่ย อืม อ๋อนี่ โอ้ยรอบนี้ได้ลายโจ๊กเกอร์ นี่ไง อย่างเจ๋ง
ลายโจ๊กเกอร์อะไรอ่ะ
เจ๋งแจ๋ว เห็นไม่ไม่คือแบบเห็นแล้วนึกถึงโจ๊กเกอร์
ได้ แล้วเคยได้แต่ละอย่างมา
โอ้
และ
ยออกคลิป เอา ไอ้สองคนที่ทำอะไรนั่นน่ะ
แม่
แงนถ่ายคลิปอยู่เอ้ยอันนั้นมันรถเรา
แม่ดู ไอ้ห่า ก็ว่าไปก็ซาว่าปิดให้อยู่
เปิดสตันโหมดด้วย อะไร
บาเก่าอ่ะ
โอ้ยถ้าคลิปติดลิขสิทธิ์ขึ้นมาทำไงเนาะ หาเรื่องทำช่องหายอย่างเดียวเลยเนี่ย
แล้วก็ช่องหายจากตัวเองเลย
วืบดิบโอ้
เก่งอ่ะ
ดิบได้เจ๋งมากชนเลย ไม่เป็นไรรถไม่เป็นไรเลย
เอ็ม พี ซี ในเกมพอมันทำอะไรผิดแล้วไม่โดนตำรวจจับแต่พอเราทำอะไรผิดแล้วโดนตำรวจจับ
เออ เออเนาะใช่ไหม มีจำได้ว่าปกติมันจะมีรถรถซุปเปอร์คาร์เหลี่ยมอยู่แถวๆนี้นะ แต่มันหายไปไหน มันหายไปไสโอ้โหมันหายไปไส มันหายไปไสโอ้มันซ้ายหลับมันหายไปไสอ๋อนี่ไงนี่ไง เอ๊ะรู้สึกว่ามันอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่คนละที่ เพื่อนเรามาแล้ว
แม่ดูแก้วสิ
โอเคทุกคนวันนี้เรามีภารกิจละ
ดูแก้ว
ภารกิจก็คือเราจะมาตามหารถเหลี่ยมทั้งหมดรถเหลี่ยมหน้าตาเป็นยังไงก็
โอ้ย
กระจกมันจะสีดำๆอ่ะมองทะลุไม่ได้นะ
ใช่ใช่
แล้วก็หน้าตามันก็จะเหลี่ยมๆแบบเนี้ยโอเค
จะต้องเอามา
ตอนนี้รู้สึกว่า รถเหลี่ยมในเกมนี้มีประมาณสามคันมั้งในปัจจุบันอ่ะ น่าจะมีประมาณสามคันแหละ เอ็นโอ้อย่างเท่ เอ้ย
มีคำว่าเป็นทางเพื่อไปหาตัวที่สำคัญ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันมีจริงๆเฮ้ยไอ้นั่นอะไรขาวๆนั่นน่ะ
ไหนอ่ะ
ปึ๊บเออมีการดิฟอย่างเท่
ไหนอ่ะเบ้
ไม่รู้อะเอ้ยรถ
ขาว
รถไม่ โอเคอันนี้จอดนี่แหละ เฮ้ยมันไปแล้ว no เอว เอว ชืบโอเค ชืบสิ อึบเออถอยหลังอึบเออนั่นแหละนั่นแหละขึ้นไปอีก หยุด ไปอีกหยุดโอเค โอเค มันมันเรียกว่ารถอะไรนะ อันนี้ มัสเคียเช็คอันนี้คือ street car เช็ค ต่อไปซุปเปอร์คาร์ เขาเรียกแท็กซี่ก่อน โอเค ทุกคนจำไว้นะว่าเราจอดรถไว้ตรงนี้ รู้สึกว่ารถซุปเปอร์คาร์มันจะอยู่แถวๆแถวๆนี้แหละ โว้ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 ไอ้เมื่อกี้อะไรอืมหยุด stop บัฟปิดเลย มันคืออะไรเนี่ย
เพื่อนต้องเอาไอ้นี่เขาใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมให้เขาให้มันบอกมั่นใจให้เขาหัวเราะจริงมียังไง โอโอโอเคไปเลยครับไปเลยไปเลย
เดี๋ยวปุ่มมันอยู่ไหน โอเค มันคืออะไรอ่ะ
เราอยู่หน้าเคาน์เตอร์เลย
มันคืออะไรเนี่ยมันเหมือนปืนเลย มันคืออะไร
คือรหัสลับเปล่าวะ
อะไรกันอ่ะ
เนื้อคนเหรอเนื้อคนไงเพื่อน มันเป็นรหัสลับเปล่าเราต้องให้มันเรือเราไม่ใช่ในคอนอด้วย เออชิบหายแล้ว พี่รู้ไหม
อืม
คอนอเป็นรหัสลับก็ได้เพื่อนแต่แต่เมื่อกี้มันไม่มีหัวแล้ว เออใช่มันไม่มีหัวเราพูดได้ไงวะเฮ้ยหรือว่าหัวอยู่ในพุงเขาเหมือนในในหนังโคนันอะฆาตกรอะเฮ้ยมันน่ากลัวเลย
อืม ซุปเปอร์คาร์ซุปเปอร์คาร์
พี่เราอย่า
ซุปเปอร์คาร์ซุปเปอร์คาร์ซุปเปอร์คาร์แอก
แล้วนำไป
แอก
จากนั้นนำไปวางไว้หน้าร้านแล้วก็ไป
Where is super car?
เจอแล้วไม่นำไป
Where is my car? โอเคเจอละ
เพราะว่าถึงยังไงก็ห้ามให้ของเข้าร้านของมารุยะเด็ดขาดถึงว่าของจะหายไปเองฉันจะไม่อยากไปเลยเพื่อนไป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 
ซุปเปอร์คาร์ซุปเปอร์คาร์ซุปเปอร์คาร์อยู่ไหน
ไม่รู้ว่า
ซุปเปอร์คาร์ซุปเปอร์คาร์ซุปเปอร์คาร์อยู่ไหนซุปเปอร์คาร์ซุปเปอร์คาร์ซุปเปอร์คาร์อยู่ไหน
อันนี้อาจจะเป็นของที่เก่า
เดี๋ยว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 แป๊บนะ
น่าใช่
โอ้ยไอ้รถคันนี้ รถคันนี้
ของเสื้อผ้าไม่ได้ในหน้าร้านเวลาเนี้ยเขาบอก
อ๋ออันนี้ก็รถเหลี่ยมเหมือนกัน
ฉันไม่กล้า
อันนี้ก็รถเหลี่ยม
ที่มา
อืมรถเหลืองเยอะอะ เอาแบบ
ใครจะออกไป นายไง
เฮ้ย โอ้ย ไอ้นี่คืออะไร หืม
กลัวเลยว่ากล้องจะเห็นปะวะ
Acorn น่าจะลูกสนกินปุ๊บได้อะไร เฮ้ยได้ได้ buff วิ่งเร็วอันนี้กินแล้วได้อะไร โอ้เลือดลด
ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยแกแล้วขอบคุณมากเลยแล้วกล้องจะปิดฉันดูแล้วเพื่อน ไม่มีแค่เราสองคนไม่มีคนที่เรา
ชิบ
ให้
ปรับโอเค
ไม่รู้กล้องจะปิดฉันดูกล้องตัวนั้นอ่ะมัน ในหัวขาดนี้เลยอ่ะมันหลอกมากเพื่อนแต่นั่นเคยอยู่ในใช่ปะ
มินิลูเปอร์
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
แบบโกงมาก
เฮ้ย ถอยหลังก่อน
ของบางอย่างแล้วไม่นำไปไว้
ถอยหลังอืม
อันนี้คือห้ามเขาเตือนไว้ห้ามเข้าร้านใช่ไหม แต่ฉันหลอนจริงนะตะกี้อะโหคือแบบกล้องจะปิดมานั่นแหละกูยังพูดอ่ะคุณน่ากลัวเฮ้ย ไม่ดับเหรอ
โอเค
นี่หัวใจ
โอเคทุกคนตอนนี้เราได้รถเหลี่ยมมาแล้วสามคัน
เฮ้ยอะไรอ่ะ นั่นมัน เอาเยี่ยม
โอเค
ใช่แล้ว
รถเหลี่ยมสามคันแล้ว อันนี้มันชื่อมินิลูเปอร์
เฮ้ย
เช็ค ต่อไปเหลือซุปเปอร์คาร์ของนายคันเดียวแล้วเหรอเนาะ
เข้าไปในร้านเด็ดขาดเลยไม่งั้นเกิดเรื่องแย่แน่เลยอ่ะ
ซุปเปอร์คาร์ของใคร
เขาเป็นพนักงาน
M O O N
แต่ว่าคนนั้นก็ลาออกไปนานแล้วนะเพื่อน
อืม Gravity โอเค
จำไม่ได้หรอที่เราสมัยก่อนที่เราชอบมาซื้อข้าวซื้อตอนเที่ยงอ่ะเมื่อเดือนที่แล้วอ่ะแล้วเขาก็จะอยู่ตรงนี้หน้าเคาน์เตอร์เขาก็คุยเราปกติอ่ะแต่แต่ตั้งแต่วันนั้นมาเขาก็หายไปเลยอ่ะ
Chat Active ชึบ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 โอเค
เขาตั้งแต่เขามาเซเว่นไปไหนแล้วอ่ะเขามาเซเว่นเขาอยู่นี่เขาอยู่นี่
หรือว่ามันอยู่ริมริมนี้กันแน่เนี่ยอืม
เฮ้ยเพื่อน เขาหายไปแล้วป่าฉันนะเลยเอาใจตาดูอยู่ป่ะ ใช่แล้วแล้วเขาอยู่ได้ไงวะ
มันอยู่ไหนวะซุปเปอร์คาร์ซุปเปอร์คาร์
ไม่รู้ว่ะ
ซุปเปอร์คาร์ซุปเปอร์คาร์เดี๋ยว save เกมก่อน โอเค save เรียบร้อย
เดี๋ยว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 ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าขยับอย่าขยับไปนะผมแจ้งความนะ
แจ้งความอะไรครับพวกฉันจะได้ฮะ
พวกฉันพวกเขาพวกเขาพูดคำว่าพวกฉันแต่ว่าไม่ได้มีแค่คนเดียวไม่ได้มีคนเดียวเพื่อนอันตรายแน่เลยอย่าให้เขาเข้าไปในร้านเว้ยเอางี้
ซุปเปอร์คาร์ ตอนนั้นรู้สึกว่าขับ
นายคุยกับเขาป่ะ หรือว่าหรือว่าหรือว่าเนี่ย
อืม
เออ นายฮะ
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
เออ เออไม่ได้หน่อย
นี่ข้างนอกนะ วิ่งไปเพื่อนลบลบลบนี่ไปนี่โอ้นี่
เอา
นี่แกทำบ้าอะไรเนี่ย
พี่บอสครับผมขอโทษนะครับแต่ว่าพี่ไม่สามารถเข้าร้าน พี่ไม่สามารถเข้าร้านตอนนี้ได้ครับ
ทำไม ให้เข้าไปเดี๋ยวนี้
ปั๊บ
จะเข้าไปต้องเข้าไปด่วนเลย
แชทอีก
ตีแรง เฮ้ยเราต้องรีบรถหมดเลยเพื่อนไม่รู้ว่า
อยู่ไหนอะ
พี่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 ไม่สามารถเข้าร้านได้จริงครับผม
What
พี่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 กลับบ้านได้ก่อนเลยครับให้ฉันเข้าไปในร้านเดี๋ยวนี้ ฉันต้องการเนื้อโคโน
คำนี้อีกแล้วคำนี้อีกแล้วเนื้อโคโน เขาพูดถูกวะที่นี่ถูกวะเอ้ย ไม่ไหนแล้วอ่ะหายไปแล้วเพื่อนเดี๋ยวเขาอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ หายไปแล้ว
อืม
ชอบโอ้โหทำเลยว่าไปไหนวะ
เพิ่ม
เอาดีไหม
อืม
โอ้คิดไม่ออกเหมือนกันอ่ะ
ไอ้นี่มันก็รถเหลี่ยมนี่
ไอ้บอลเราลงอาวุธอะไรแบบนี้ไหมไม่มีก็ไม่เป็นไรไม่เอาก็ได้อาวุธเนี่ยเออ
โอเคจริงด้วย อันนี้มันรถเหลี่ยม เดี๋ยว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 ไอ้รถนี่มันชื่ออะไร
เดี๋ยว
อ๋อมินิลูเปอร์มีแล้ว
ตอนแรกมันมีบ้างตอนที่เขามาเมื่อกี้พี่โบยอ่ะ ไม่มีเนาะ เพื่อนอะไรวะเพื่อนเอ้ยความเป็นคนไทยนี่แบบมันเลิกเพื่อน
เฮ้ย ซุปเปอร์คาร์ซุปเปอร์คาร์เดี๋ยว
คนไทยกับเพื่อน ผมอยากเห็น
เปิด minimap เลย
ไทยเหมือนกันเพื่อนเอาละถ้าเจอเรื่องอะไรเราจะ
ปึ๊บ หรือว่ามันอยู่หลังภูเขาไม่น่ามี
วิ่งนะโอเคปะ แต่ก่อนวิ่งเราต้องต่างวิ่งไม่ได้เราต้องนั่งหนึ่งสามแล้ววิ่งโอเคไหมจำไว้นะวิ่งสามแล้ววิ่งพร้อมกันโอเคปะโอเค
เราอยู่ไหน ตัวเราอยู่ไหน
มันอยู่ในป่า
เอา
อย่างนี้ ไม่รู้
no
ไม่ชอบเข้าป่าตอนคืน
ตัวเราอยู่ไหนเนี่ย
โอ้โห ยืนยากแล้วไม่เสียแรงด้วยเตะได้ไหม เคียะ เคียะโอ้โหหมดแล้วคือของถามแม่งเอ้ยเคียะ
ตัว
โอ้เออเออ
อืม เอาละ เอาละ
เฮ้ย
เอาละไง เอาละไง
เออ เฮ้ยไอ้บ้าจะบอกได้ภาษาพี่เข้ามา
เอาละไง
ฉันเอาไปใจแล้ว
โอ้โห
โอเคเจอละ
พูดแรงจังพูดแรงมาโอ้ยเกินไป ไม่มันไม่ใช่ ไม่ต้องดูหัวพี่บวยดินี่มันหัวพี่บวย
แล้วแล้วแล้วทำไมหัวพี่บวยถึงอยู่นี่แล้วแล้วแล้วร่างกายเขาไปไหนอะ
ไม่รู้ว่าหรือว่าที่เขาเขาเราที่เขาไม่ได้เข้าไปในร้านแล้วไม่ได้กินเนื้อนอคออะไรนั่นน่ะเขาเลยโดนอย่างนั้นเหรอ
ผมว่ามันจะอยู่แถวนี้
ไม่ไม่เกี่ยวเขาเขาไอ้ที่เขาเล่าออกไปมัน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 ลิงสามตัวเหลือหัวหรือเปล่า
อันนี้คือ challenge โอเค
คือหลอนเลยเพื่อน
ตัดไปตอนเจอ
คือ
ตัดไปตอนเจอซุปเปอร์คาร์
แบบเหมือนถ้าเหมือนกันว่าไม่